สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tree of Savior Neverland อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือไกด์แนะนำมือใหม่เริ่มเล่นยังไงนั่นเองนะครับ เริ่มมาวันแรกนะครับ ให้เราโฟกัส quest หลักแล้วก็ quest รองให้หมดนะครับ เพราะว่า quest หลักกับ quest รองเนี่ยจะได้ไอเทมเยอะมากๆครับ ไอเทมสวมใส่เอยการ์ดเอยตั๋วกาชาเอยนั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เรามาโฟกัสที่ไอเทมสวมใส่ครับ โดยแบ่งระดับสีเป็นขาว เขียว ฟ้า ม่วง ทอง อาจจะมีระดับสีที่ดีกว่านี้นะครับ เช่นสีแดงนะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าดีสุดตอนนี้เนี่ยคือสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่งสีทองนะครับจะให้ค่าพลังที่สูงมากๆครับ และเกมนี้เนี่ยอัตราการ drop สีทองค่อนข้างจะออกยากพอสมควรนะครับ และเราสามารถนะครับหาได้จาก dungeon ประจำวันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีระดับความง่ายกับความยากนะครับ แต่ว่าระดับความยากเนี่ยค่าพลังนะครับจะสูงมากๆสำหรับสายฟรีในช่วงแรกนะครับ อาจจะลำบากเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของระดับความยากที่มากขึ้นนะครับ จะมีอัตราการ drop ไอเทมสีทองที่มากขึ้นนั่นเอง ตรงจุดนี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆ หาเพื่อนสายเติมนะครับ มาแบกก็ได้นะ ส่วนใครที่วางแผนจะเล่น 2 ตัวขึ้นไป เอามาแบกตัวเอง ผมมีวิธีมาแนะนำตามนี้เลยครับแอป UgPhone สำหรับเพื่อนๆที่มีมือถือเครื่องเดียว หรือสเปคไม่แรงพอ แต่อยากปล่อยบอทหลายจอแอป UgPhone ตอบโจทย์เพื่อนๆ แน่นอนครับ แอป UgPhone จะเปรียบเหมือนกับการเช่ามือถือผ่านระบบ iCloud สามารถเปิดกี่จอก็ได้ตามใจต้องการสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราปิดจอไปเกมก็ยังสามารถทำงานต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ และผมจะเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยเรานะครับไม่ต้องมาเฝ้าจอนั่นเอง พูดถึงข้อดีมาเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 4 แบบให้เลือกนะครับ แบบแรกก็คือ Android แบบที่ 2 คือ iOS แบบที่ 3 คือ PC และแบบที่ 4 คือ APK ครับ ส่วนตัวผมนะครับจะเลือกเป็นเวอร์ชัน PC นะครับ ก็กดเข้าไปเลย เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดแอป UgPhone เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาแอปเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเห็นคำว่า iCloud Phone 1 กับ iCloud Phone 2 และ iCloud Phone 3 ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยจะเปรียบกับมือถือ 1 เครื่องนั่นเอง iCloud Phone 1 นะครับก็คือมือถือเครื่องที่ 1 iCloud Phone 2 นะครับก็คือมือถือเครื่องที่ 2 iCloud Phone 3 นะครับก็คือมือถือเครื่องที่ 3 นั่นเอง ทีนี้ผมจะเปิดจอ 1 กับจอ 2 ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมคลิกให้ดูเลย ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมกำลังเล่นเกม Tree of Savior นะครับทั้ง 2 จอเลยนะ ที่สำคัญเลยคือผมเพิ่งปิดจอไปใช่ป่ะ แล้วก็เปิดขึ้นมา เกมก็ยังคงทำงานหรือว่าอยู่จุดเดิมเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะให้ตัวรองนะครับ ลง dungeon นะ และใช้ตัวหลักนะครับ มาแบกนั่นเองนะผมคลิกไปที่ dungeon ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นที่ dungeon 20 นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ความยากสุดเลยก็ได้แล้วก็สร้างดันครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นตัวละครหลักของผมทางด้านซ้ายนะครับ มาแบกตัวละครรองทางด้านขวานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่ ทำให้เพื่อนๆนะครับเล่นง่ายขึ้นสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี 3 จอ 4 จอ หรือว่า 5 จอนะครับ ก็สามารถแบกตัวเองเล่นได้เลยนะครับ อันนี้คือความสะดวกสบายนั่นเอง ซึ่ง dungeon ในเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความยากนะครับ ถ้าค่าพลังถึงนะ มันก็จะเล่นง่ายได้แบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมผมก็ใช้ตัวละครหลังด้านซ้ายแบกนะครับ ก็ชิวๆเลยปล่อย auto ได้แบบนี้นะครับ ตอนแรกเพื่อนๆจะไม่มีหน้าจอคาวแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการซื้อแพ็กเกจก่อนนะครับ มาที่หัวข้อซื้อทางด้านซ้ายครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาจะมีสเปคให้เพื่อนๆเลือกซื้อนั่นเองนะครับ แบบแรกเลยคือ UVIP นะครับ สเปคก็คือ Android 10 3 Core 3G 30 GB นะครับ แบบที่2นะครับก็คือ GVIP นะครับ สเปคที่ได้ก็คือ Android 10 4 Core 4 GB 64 GB นะครับ แบบที่3นะครับก็คือ GVP-12 นะครับ สเปคที่ได้ก็คือ Android 12 4 Core 4 GB 64G และแบบสุดท้ายครับคือ HVIP Superior Version นะครับ สเปคที่ได้ก็คือ Android 10 8 Core 16 GB 200 GB นั่นเองสำหรับแพ็กเกจ 7 วันนะครับจะอยู่ที่ 2.69 เหรียญนะครับ จะเท่ากับ 98 บาท ถ้าเกิดเพื่อนๆดาวน์โหลดผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆจะได้รับเพชร 488 เพชร ลดราคาได้ถึง 20 บาทเลยนะครับ จะทำให้แพ็คนี้นะครับก็จะเหลือเพียง 78 บาทเท่านั้นนะครับ และถ้าเพื่อนๆจ่ายแบบมือถือผ่าน Google นะครับ ก็จะลดราคาอีกเหลือเพียง 69 บาทเท่านั้น แต่ผมขอแนะนำแพ็คนี้ครับ GVIP จะตกวันละ 10 บาท จะแพงกว่าแพ็ค UVIP 2 บาทต่อวันเท่านั้น แต่ว่าสเปคแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆครับสามารถมาซื้อได้นะครับที่ทางด้านขวาล่างตรงนี้นะ กดเข้าไปสำหรับวิธีการชำระเงินนะครับ ก็มีเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น PayPal Visa DTAC นะครับ หรือว่าธนาคารต่างๆนะครับ ก็สามารถชำระได้หมดเลยนะครับ กลับมาเรื่องไกด์กันต่อนะครับ ในส่วนของไอเทมระดับสีทอง คือพลังเยอะสุดในตอนนี้ที่ผมได้บอกไปนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาทำการตีบวกไอเทมต่อได้เลยนะครับ การบวกไอเทมนะครับ เราสามารถตีได้เลยนะ ไม่ว่าเราจะใส่สีอะไรก็ตามแต่นะครับ เพราะว่าบวกเนี่ยจะคงอยู่ในสล็อตที่เราบวกไปนั่นเองนะครับ ต่อให้เราเปลี่ยนไอเทมชิ้นใหม่ การบวกก็จะยังคงอยู่นั่นเอง ส่วนเทคนิคการบวกนะครับ ให้เราบวกเฉลี่ยนะครับ เท่าๆกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ค่า status เพิ่มเติมทางด้านซ้ายล่างนั่นเองครับ อย่างชิ้นแรกเนี่ยผมบวก 3 ดาวไปนะครับ เลื่อนเป็นขั้นที่ 1 ไปแล้วนะ ชิ้นที่2เนี่ยเราจะทำการบวก 3 ดาวต่อนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นขั้นที่2นะครับ เห็นไหมว่าด้านซ้ายล่างเนี่ยจะขึ้นเป็น2/8นะครับ เนี่ยเราก็บวกเฉลี่ยไปนะครับ หลักการมันก็เหมือนกับเกม MMO ทั่วไปนะครับ เหมือนกันเลยนะ บวกเข้าไป 3 ดาวนะครับ มันก็จะเป็นขั้น2นะครับ เห็นไหมได้3/8แล้ว เราก็บวกต่อไปเรื่อยๆครับ ให้ขึ้นเป็นขั้น2ให้หมดนะ ตอนนี้สกอร์ผมไม่พอนะครับ ก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่าในช่วงแรกเลยเนี่ยคือเราต้องบวกให้มันเฉลี่ยกันนะครับ เพื่อเอาค่า status เพิ่มเติมทางด้านซ้ายล่างนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงมีระดับสีเหมือนกันนะครับ ซึ่งสีแดงนะครับคือดีที่สุดนะครับรองลงมาก็คือสีทอง ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่นะครับ ผมแนะนำให้เราอัปเกรดได้เลยนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้อัปเกรดได้เลยนะ สมมติผมอัพตัวนี้ไปนะครับไปเรื่อยๆอัพได้เลยครับไม่มีเสียอะไรนะครับ เพราะว่าเราสามารถรีตรงนี้ได้ครับ นี่คือรีฟรีนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ make sure นะครับว่าถ้าเกิดเป็นขั้นสูงๆเนี่ยจะสามารถรีฟรีได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงแรกอ่ะคือรีฟรีได้เลยนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะให้ค่าพลังได้หลายทางมากๆครับ เริ่มตั้งแต่การอัพเลเวลเมื่อกี้เนาะ แล้วก็วิวัฒนาการตัวซ้ำครับ โดยใช้เสกก็ได้ นี่แบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราวิวัฒนาการมามากๆครับ รูปแบบมันก็จะเปลี่ยนด้วยนะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราได้สัตว์เลี้ยงมาเนี่ยแบบไม่ซ้ำนะครับ เราสามารถมาใส่สล็อตตรงนี้ได้อีกนะ เห็นไหม เนี่ยได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วยครับ นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะไกด์ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลักๆเราจะหาสัตว์เลี้ยงได้จากการเปิดกาชานะครับ เท่าที่เราในเซิร์ฟจีนเนี่ยออกยากพอสมควรเลยนะ แค่ตัวสีทองก็ออกยากแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการันตีให้ตรงนี้นะครับ ต่อไปคือหัวข้อการ์ดครับ เป็นหนึ่งจุดที่เพิ่มค่าพลังได้เยอะมากๆครับ การ์ดเนี่ยก็จะมีระดับสีเช่นเดียวกันนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยสีทองคือดีสุดในตอนนี้นะครับ หรืออาจจะมีดีกว่านะครับ ระดับการ์ดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสายหรือว่าแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่ 3 กลุ่มนะครับ อนาคตอาจจะมีมากกว่า 3 กลุ่มนะครับ ในส่วนของการ์ดนะครับ ถ้ามันมีช่องสล็อตว่างเนี่ย ผมแนะนำให้อัดการ์ดใส่ให้เต็มช่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ อัดไปเต็มช่องเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ มันจะได้ค่าพลังนะ เดี๋ยวค่อยมาคัด option ทีหลังนะครับ เราสามารถยัดการ์ดไปให้เต็มได้เลยนะครับ ตามสล็อตที่มันว่างอยู่นะครับ ผมอัดไปเลย นี่มันได้ค่าพลังนะครับ ส่วนการตีบวกการ์ดนะครับ ผมแนะนำให้ตีสีทองขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะ นี่มันจะได้ค่า status ทางด้านซ้ายเพิ่มเติม เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันไม่มีรีการ์ดนะ มันจะมีแต่ว่ารี option นะครับ ซึ่งก็เปลืองทรัพยากรเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดมันมีรีการ์ดเนี่ย ผมหาไม่เจอนะ ใครที่หาเจอก็มาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันรีการ์ดได้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไกด์ผู้เล่นใหม่ 3 อย่างหลักๆที่ต้องทำและดันค่าพลังได้เยอะ จุดอื่นก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เช่นแฟชั่น การดัน rank อะไรพวกนี้ แต่มันเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ 3 อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า